ค่ะน้องคะ น่ารักจังเลย อืม กันขอพักผ่อนหนึ่งวัน วันนี้ มาทานอาหารก่อน เดี๋ยวจะมีน้องเป็ดมาตรงนี้ด้วย เรามาเที่ยวทานอาหารกันนะคะ เป็นแบบธรรมชาติมากๆเลย นี่วิวเป็นไงดีไหมนด คุ้มค่าแก่การมาที่สุด <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นสะพานกันแล้วนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ลมดีมากเลย อากาศสบายมาก น้องเป็ดน่ารักจังเลยนะคะ เรือมาส่งแล้วนะคะ ที่นี่ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะคะ
เด็กเสิร์ฟคือคนนี้
<laughs> เอาเด็กเสิร์ฟขึ้นโต๊ะนะคะ วันนี้เราสั่งอาหารไป หลายอย่างหมูกรอบนี่ ค่ะ อ่านี่ ว้าวนี่เห็นไหมคะ แล้วคุณเรือก็กลับไปเองค่ะ เวลามาก็มาเองค่ะ เวลากลับ
Amazing มาก
เวลากลับก็กลับเองค่ะ อ่า อีกเมนูหนึ่งอะไรเอ่ยสิ ดูความน่ากิน ไก่บ้านจริงหรือเปล่า
ๆของจริงค่ะของจริงดูหนังก็รู้ของจริง
ของจริง ดูหนังก็รู้นะคะนี่ เราจะมาลองทานเมนูของเขานะคะว่าอร่อยไหม นี่ คือเมนู หมูสามชั้น ยำหมูสามชั้นทอดกรอบ ของเขานะคะที่จูนจะทานก็คือ ต้มยำไก่บ้านซุปน้ำ อือหือ นี่นี่นี่จูนจะโชว์อะไร นี่เห็นพริกขี้หนูสดพริกขี้หนูสวนไหมสดสดเลยนะน้ำมูกไหลเลยอะแบบเผ็ดมากเลยอะสดมากนะคะเม็ดเด้งดึงมากนะคะแล้วก็ ไก่บ้านนี่ไก่บ้านแท้แน่นอนชัวร์นะคะ มากเลย ได้ยินเสียงนกไหมคะ ลมดีมากเลยอากาศสบาย มีเป็ดด้วยน้องเป็ดอยู่ตรงนู้น เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเป็ดจะมาหาเรา ว้าว ไปเดินเล่นดีกว่า เพราะว่าวันนี้อากาศดี เห็นไหมเขากำลังปลูกผักกัน นี่แบบไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร น่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยแต่ไม่รู้ว่าลูกอะไรเนาะ ลูกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้
เดินทางมาจากร้านประมาณสามสิบห้านาที นะคะ มา